ส่งเสริมให้แต่ละประเทศนี่ออกกฎหมายมีรับรองนโยบายต่างๆเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางที่ท่านทวีได้กล่าวไว้เราก็ได้ออกกฎหมายแล้ว
ค่ะ
เรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องของการจัดตั้งกลไกต่างๆเพื่อเตือนภัยล่วงหน้านะครับเรื่องของ การลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติเช่นเวลาสร้างอาคารหรือตึกต่างๆนั้นเนี่ยจะทำไงให้มันทนทานกับแผ่นดินไหวได้
อื
เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเตรียมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติ
มค่ะ ค่ะ
ทีนี้กรอบอันนี้นะครับกำลังจะครบวาระในปีหน้าดังนั้นในเวทีสหประชาชาติในปัจจุบันกำลังคุยกันอยู่ว่ากรอบใหม่เนี่ยควรจะมีหน้าตาอย่างไรควรจะเน้นประเด็นใดเป็นพิเศษหรือไม่นะครับซึ่งการประชุมที่กรุงเทพในสัปดาห์นี้นะครับจะมีความสำคัญที่ว่ากลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกจะร่วมกันพิจารณาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีนโยบายอะไรบ้างที่ประสบความสำเร็จแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
best practice กันแต่นอกจากนั้นที่สำคัญเลยนะครับจะร่วมกันกำหนดทิศทางของกรอบใหม่ที่มีจะจะมีการรับรองในปีหน้าที่เมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
จะจะให้มุมมองของเอเชียก็ว่าได้ว่าในกรอบใหม่ที่จะมีการรับรองในปีหน้านั้นควรจะเน้นอะไรเป็นพิเศษเน้นประเด็นใดที่สำคัญสำหรับภูมิภาคเราครับ
ค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาเราเองก็มีการนำเอาบทเรียนหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันที่อยู่ในกรอบความร่วมมือของสหประชาชาติในปีก่อนๆเนี่ยเอามา
ครับ มัน
ปรับมาดูเพื่อที่การประชุมครั้งนี้อาจจะมาดูกรอบครั้งต่อไปว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไงแล้วก็จะต้องเล็งในส่วนของประเด็นไหนเป็นพิเศษหรือว่าเรื่องใดเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
การประชุมในครั้งนี้เห็นบอกว่าได้รับเสียงตอบรับจากนานาอารยประเทศเยอะมากๆนะคะในส่วนของท่านทูตเองมองว่าเป็นเรื่องดีต่อประเทศไทยของเรายังไงคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวเมื่อสักครู่การตอบรับเข้ามานี่ คือเกินที่เราคาดนะครับซึ่งผมคิดว่าสะท้อนถึงความมั่นใจที่เขามีในประเทศไทยในเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศไทยหนึ่งนะครับและสองสะท้อนถึงความสำคัญที่บรรดาประเทศต่างๆในภูมิภาคให้กับเรื่องการลดภัยพิบัติธรรมชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าความจริงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเราเนี่ยนะครับเป็นภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ภูมิภาคของโลกเลยนะครับทีเดียวที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับและเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการประชุมคราวนี้ว่าจะจะมีส่วนส่งเสริมความเตรียมพร้อมของแต่ละประเทศได้อย่างไรที่สำคัญจะได้มีการหารือกันถึงความร่วมมือในระดับ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิภาคและในระดับระหว่างประเทศด้วยว่าจะช่วยกันอย่างไรในการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประเทศของเราในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะคะที่จะนำมาพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะทีนี้กลับมาที่ทางด้านของท่านปลัดกันต่อค่ะจริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้ท่านปลัดก็บอกนะคะเอ๊ะเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยประชาชนคนไทยของเราไม่เคยแล้งน้ำใจเลยไม่ว่าจะเกิดกับคนไทยเองที่รับผลกระทบหรือว่าแม้กระทั่งชาวต่างชาติเองก็ตามนะคะประชาชน หลายๆส่วนแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยมองว่าเวลาเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียต่างๆทั้งชีวิตและทรัพย์สินเองทุกคนก็พยายามที่จะเยียวยาทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็สิ่งที่สูญเสียไปนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมแทนที่จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยทำกันไปท่านมองว่าเป็นเรื่องที่ดียังไงคะ
เป็นกระบวนการมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในหลักคิดในเชิงของประชาธิปไตยด้วย
ค่ะ
แล้วก็กระบวนการมีส่วนร่วมที่ทุกคนจะได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของประเทศไทย ดังนั้นสิ่งที่ท่านทูตกับท่านอธิบดีได้กล่าวไปก็คือความเป็นที่ยอมรับ ที่นานาประเทศมีต่อประเทศไทยของเรา
ค่ะ
อย่างเช่นครั้งนี้เราก็เรียนเชิญนะผู้สนอกสนใจ ลูกหลานเยาวชนนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ รับรู้รับทราบสิ่งที่เราจะพูดคุยกันจะมีการแปลเป็นภาษาไทยให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ
มีการสรุปเป็นเอกสารในเชิงเนื้อหาทางวิชาการประจำวัน
อืม
คือเรียกว่าเข้ามาแล้วได้รับทั้งความรู้ความเข้าใจ อีกประการหนึ่งเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆในบ้านเมืองของเรา ลูกหลานของเราจะได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่
ค่ะ
โดยมีผู้ใหญ่เป็น แบบอย่างให้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ดังนั้นการจัดประชุมในเชิงนานาประเทศในทุกครั้งที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและโดยเฉพาะในครั้งนี้
ค่ะ
นอกจากจะเป็นเกียรติยศเป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจจากนานาประเทศแล้วซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยทั้งเอเชียแปซิฟิกเนี่ย
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับผู้คนในชาติ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญอย่างมากที่เราทุกคนจะได้สามารถนำเอา
ค่ะ
ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงที่นานาประเทศหยิบยื่นให้เราในฐานะมิตรประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไปประกอบใช้ได้
ค่ะแม้ว่าจริงๆภูมิประเทศของบ้านเราอาจจะสุ่มเสี่ยงจากการเกิดภัยพิบัติอาจจะไม่บ่อยเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆแต่ว่าการนำเอาองค์ความรู้เข้ามาศึกษาหรือว่าเตรียมตัวไว้ก่อนอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากใช่ไหมคะท่าน
เราถึงเรียกบ้านเมืองไทยของเรามาแต่โบราณ
ค่ะ
บ้านเมืองที่มีความร่มเย็นเป็นสุขแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศเราน้อยกว่ามาก
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงประการนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะให้เราตั้งอยู่ในความประมาท
ค่ะ
ในทางกลับกันเราอาจจะต้องช่วยขบคิดว่าเราจะสามารถช่วยเหลือมิตรประเทศอื่นๆได้อย่างไร เมื่อมีภัยร้ายแรงต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะในมิตรประเทศหรือในประเทศของเรา
ค่ะ
เขาก็จะช่วยเหลือเราในเชิงเดียวกัน
ค่ะนะคะทีนี้ไปที่ทางด้านของท่านอธิบดีนะคะการประชุมครั้งนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านปลัดก็บอกว่าโอ้โหเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะอยากจะให้ท่านอธิบดีได้เล่าค่ะในส่วนของการที่ประชาชนนั้นจะเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นบนเวทีระดับโลกแบบนี้ค่ะ
ครับผมขอสนับสนุนคำกล่าวของท่านปลัดสำนักนายกและท่านทูตนะครับ
ค่ะ
ในการประชุมครั้งนี้นะครับเป็นการประชุมร่วมระหว่างภาคราชการเอาระดับประเทศนี่ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด รัฐมนตรีหรือปลัดกระทรวงที่รักษาการรัฐมนตรีนะครับมาทุกกระทรวงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานพลเรือนตำรวจทหารต่างๆนอกจากนั้นผู้บริหารท้องถิ่นองค์กรภาคเอกชนมูลนิธิการกุศลต่างๆเหล่านี้มาร่วมเราเชิญทั่วถึงนะครับแต่สำคัญในระดับต่างประเทศนะครับหลายท่านไม่ว่าทางยูนิเซฟที่จัดมาคือ องค์การสหประชาชาติเป็นผู้ดูแลในคนที่มาในส่วนต่างประเทศแต่มาทุกภาคส่วนครับในผู้นำชุมชน เอ็น จี โอ ต่างๆเพราะมันเป็นเวทีที่ผสมผสานขององค์กรภาคส่วนต่างๆนี่นี่เป็นสิ่งที่ ชัดเจนที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนนะครับถ้าในระดับประเทศเนี่ยผมเรียกวันนี้เป็นเวทีที่สำคัญที่สร้างความตื่นรู้ตื่นตัวให้กับประชาชนในระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะยิ่งหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพัน กว่าแห่งที่มีโอกาสมาตัวแทนมาร่วมเนี่ยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สำคัญที่สุดเนี่ยการจัดการภัยพิบัติเนี่ยอย่างแรกประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยคือตัวประชาชนเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าเขาเสี่ยงภัยอะไรบ้านที่พักที่อยู่นะเขาเสี่ยงภัยอะไรอันนี้เป็นสำคัญเมื่อรู้ว่าตัวเองเสี่ยงภัยอะไรแล้วบางอย่างก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็สามารถลดความสูญเสียได้ก็คือในวิธีบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เวลาห้าวันนะครับตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกเนี่ยเป็นเวลาที่มีคุณค่าทั้งต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประชุมและทั้งต่อประเทศไทยและระดับนานาชาติอย่างยิ่งครับ
ค่ะ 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 ในส่วนของความเข้มข้นของการประชุมในครั้งนี้ค่ะ อย่างเช่นเราเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง คือเมื่อวานนี้นะคะจนกระทั่งจะสิ้นสุดในวันที่
ครับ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 
ยี่สิบหกมิถุนายนนี้
ครับครับครับ
เราได้มีการแบ่งกรอบของการประชุม แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันยังไงในช่วงเวลา สี่ห้า วันนี้คะท่าน
ครับเรามีการจัดประชุมเป็นเวทีย่อยๆหลายเวทีตั้งแต่เมื่อวานนะครับขณะนี้ก็กำลังประชุมอยู่นะครับอย่างแรกนะครับพรุ่งนี้หลังจากพิธีเปิดแล้วก็จะมีเวทีของระดับรัฐมนตรีครับคือรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่มาในประชุมร่วมกันเพื่อถกแถลงวางกรอบแนวทางนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองครับกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญ มีผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติหรือปราชญ์ชาวบ้านของไทยมากมายครับอันนี้เป็นเวทีที่สองที่เราจะประชุมนะครับเวทีที่สามเป็นเวทีคู่ขนานอันนี้จะตรงกับคำถามของคุณจิรภาเลยครับที่ถามว่าประชาชนมีส่วนร่วมไหมเวทีนี้เป็นของปราชญ์ชาวบ้านเป็นของเอ็น
ค่ะ
จี โอ ผู้รู้ผู้สนใจมาคุยกันนะครับเวทีที่สี่ครับเป็นเรื่องของตลาดวิชา วิชาอะไรครับวิชาในเรื่องการจัดการภัยพิบัติระดับนานาชาติเราจะมีการออกบูธแสดงผลงานของนานาชาติของแต่ละประเทศที่ประสบภัยแนวทางการให้ความช่วยเหลือที่ประสบความสำเร็จต่างๆซึ่งมากมายหลายประเทศในประเทศไทยเราก็มีหลายองค์กรทั้งทั้งของ
อืม ค่ะ
ทาง สภากาชาดไทยทั้งโครงการพระดำริทั้งในส่วนของส่วนราชการทหารต่างๆมาร่วมมากมายต่างประเทศก็มามากครับ
ค่ะ
ทั้งในอยู่ในกรอบของสหประชาชาติและในแต่ละประเทศที่มานะครับนี่เป็นเรื่องของตลาดวิชาการเวทีต่อไปก็เป็นเวทีในเรื่องของ การประกวดภาพถ่ายที่ทำเป็นคลิปวิดีโอประมาณ สองถึงห้า นาทีซึ่งแสดงถึงจุดเสี่ยงภัยหรือการบริหารการจัดการภัยของแต่ละประเทศอันนี้ทางองค์การสหประชาชาติจะเป็นการประกวดและมีมอบรางวัลส่วนสุดท้ายอันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ค่ะ
ในการเผยแพร่เกียรติคุณของประเทศไทยครับในเรื่องของวัฒนธรรมและสิ่งดีงามของประเทศโดยเฉพาะยิ่งโครงการพระดำริบนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราจะนำผู้นำประเทศทั้งหมดที่มาและผู้เข้าประชุมเนี่ยไปดูโครงการดำริที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่คลองลัดโพนะครับนอกจากนั้นบางท่านก็ไปชมพระบรมราชวังพระที่นั่งพิมานเมฆต่างๆเหล่านี้หลายๆจุดที่เป็นจุดดีงามของประเทศก็จะนำไปก็เป็นเวทีที่หกนะครับส่วนในห้องประชุมนี้แยกเป็น
อืม ค่ะ
section ย่อยๆมากมายครับ
ค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่าความเข้มข้นของการประชุมในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเราได้ทราบถึงหลากหลายมิตินะคะของมุมมองที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน หรือว่าบางประเด็นก็อาจจะเหมือนกัน แต่ว่าจะทำงานร่วมกันอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดความร่วมมือในระดับประเทศ แล้วก็ในระดับของสากลด้วยนะคะ ทีนี้นะคะไปที่ท่านทูตนะคะ ในส่วนของประเด็นใหม่ๆ กรอบความร่วมมือของสหประชาชาติคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะคะ จากผลการประชุมในครั้งนี้ คิดว่าน่าจะมีประเด็นไหนที่จะมาเสริมเพิ่มเติมจากเดิมบ้างไหมคะ
ครับ คือก่อนอื่นขอเสริมท่านอธิบดีนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คือการประชุมคราวนี้ที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับ คือไม่ใช่เฉพาะประเทศสมาชิกในภูมิภาคที่เข้าร่วมประชุม แต่จะมีกลุ่มเขาเรียกว่า stakeholder กลุ่มผู้ได้ผู้เสียที่เข้าร่วมด้วยนะครับ stakeholder กลุ่มกลุ่มเหล่านี้นะครับมีสิบกว่ากลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มสตรีเด็กเยาวชน
ทุกกลุ่มเลย
นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการรัฐบาลท้องถิ่นสภาพวกพวกสสสวของประเทศต่างๆนะฮะฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
ค่ะ
เรื่องของสภากาชาดของประเทศต่างๆ
ค่ะ
จะเข้าร่วมประชุมด้วย และกลุ่มเหล่านี้จะเห็นได้ว่าเขามีประเด็นใหม่ๆ ที่เขาอยากจะสอดแทรกเข้ามาในกรอบความร่วมมือที่จะมีการรับรองในปีหน้านะครับ เพราะว่ากรอบความร่วมมือปัจจุบันที่ผมเรียกว่าจะครบกำหนดในปีหน้านั้น ยกร่างมาเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว ดังนั้นในในช่วงที่ผ่านมา สิบสี่ ปีนี้มันมันจึงเห็นได้ว่ามันอาจจะตกหล่นบางประเด็น
ค่ะ
ดังนั้นแต่ละกลุ่มเป็นต้นนะครับกลุ่มกลุ่มสตรีเนี่ยก็อยากจะเน้นบทบาทของสตรี
อืม
นะครับในเรื่องนี้
ค่ะ
หรือพวกในระดับท้องถิ่นนะครับ องค์การส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติเนี่ยต้องดำเนินการในระดับชุมชนด้วย
ค่ะ
เพราะชุมชนเนี่ยก็คือผู้ที่จะรับผลกระทบมากที่สุดและโดยทันทีนะครับดังนั้นประเด็นใหม่ๆที่ที่ตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของบทบาทของแต่ละกลุ่มนะฮะ
อืม
กลุ่มชุมชนนะครับในระดับท้องถิ่น กลุ่มสตรี กลุ่มเยาวชนนะครับจะจะนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ
มาใช้อย่างไรในการช่วยลดความเสี่ยงจากภัยพิบัตินะครับหรือหรือแม้แม้กระทั่งเรื่องของการบริหารจัดการและความรับผิดชอบ ว่าการดำเนินการที่ผ่านมามันควรจะมีการตรวจสอบอย่างไร เพื่อให้เพื่อให้มั่นใจว่ารัฐบาลนะครับได้ดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
accountability and governance นะครับจะจะมีกลไกอย่างไรที่จะช่วยกันตรวจสอบว่าแต่ละประเทศนั้นได้ดำเนินการ
ค่ะ
ในถูกทิศทางตามกรอบที่จะมีการรับรองในอนาคตเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะนะจริงๆแล้วการหาข้อสรุปนะคะในส่วนของผลที่เราได้จากการประชุมนะคะในแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ผ่านมาที่เรามีการจัดการประชุมเนี่ยนะคะการดำเนินงานหรือว่าการเดินหน้าในการทำตามกรอบที่เราได้บทสรุปแต่ละครั้งอะค่ะมันมันใกล้เคียงกับบทสรุปที่เราได้ทำมาหรือมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไหมคะหรือว่ามันมีส่วนไหนที่ยังคงเป็นอุปสรรคอยู่บ้าง
คือจริงๆแล้วคงไม่มีประเทศใดนะฮะที่สามารถทำได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแต่ที่มีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับคือคือเรื่องของการลดความเสี่ยงในแง่ของผลกระทบต่อการเสียชีวิตของของคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
mortality rate
ม ค่ะ
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยความสามารถของแต่ละประเทศในการลด จำนวนคนที่เสียชีวิตจากภัยพิบัติได้ลดลงนะครับแต่ เรื่องของความเสียหายทางเศรษฐกิจกลับเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับจะเห็นได้จากอุทกภัยที่ประเทศไทยประสบเมื่อสามปีที่แล้วนะครับความเสียหายนั่นน่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะครับความเสียหายทางเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับจากภัยพิบัติตอนนี้กำลังเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะซึ่ง
ครับ
ทุกๆประเทศก็เห็นเหมือนกันนะคะความสูญเสียทั้งชีวิตเองก็ถือว่านับค่าไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีความสูญเสียทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็จิตใจของพี่น้องประชาชนคนที่อาศัยอยู่ในประเทศอีกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนนี้ค่ะทางด้านของท่านปลัดมีเสริมปิดท้ายก่อนที่เราจะพักเบรกไหมคะนะคะความสูญเสียต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างทั่วโลกเนี่ยเวลาเกิดภัยพิบัติแต่ละอย่างเวลาเราเห็นตามข่าวเนี่ยนะคะแม้กระทั่งไม่ได้เกิดในบ้านของเราเองเราเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสูญเสียที่มันไม่สามารถประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ในหลายๆครั้งค่ะท่าน
นี่ครับถึงมีความสำคัญในการจัดการประชุมในเชิงนี้ขึ้น
ค่ะ
ที่หลายๆเวทีทั่วโลก
ค่ะ
รวมทั้งของประเทศไทยในครั้งนี้ คือทำอย่างไรในเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้ว
ค่ะ
จะมีการเตรียมการในการแก้ไขฟื้นฟูให้ได้อย่างรวดเร็ว ให้เกิดการสูญเสียนั้นซึ่งมากมายเนี่ยแต่ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่กระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนพลเมืองให้น้อยที่สุด
ค่ะ
นี่คือหลักคิดของการประชุม ดังนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ประเทศไทยช่วยกันขบคิดกันมาโดยตลอดเลยก็คือการบริหารจัดการบนกรอบความคิดของความโปร่งใสด้วย
ค่ะ
การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงกว้างขวาง
ค่ะ
ทั้งนี้ภาครัฐนั่นเองที่จะต้องเป็นแบบอย่างของการทำงานที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวนโยบายดีๆของทางคสช.ด้วยนี่นะคะที่ได้เปิดโอกาสคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในการสนับสนุนการจัดการประชุมในครั้งนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านกันต่อในรายการสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.